สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง เวลากูเบ็ดแล้วครับ ต่อจากคลิปที่แล้วล่ะพี่น้องยามเบ็ดเมื่อคืนนี่ ยามมื้อเช้าครับมากูกันเลยครับผมกูเบ็ดเนาะ สิมันบ่ ปิดไฟก็แจ้งแล้ว มาถึงสุด หล่อนดีเลย หล่อนดีดีเลยพี่น้อง ใส่ไปกับหล่อนตามหลังรถ หลังนี้บ่หล่อนตัว โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนาครับน้องบนภูเขา ยามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เป็นเสียงพี่น้อง โอ้โห โอ้มาแล้วแต้มแรกนี่เศร้ามันแล้วครับ แต้มแรกแหกมันมาแล้ว อืมตัวงามๆเลยครับ อืม เต็มกำหัดดีครับผม หมันครับผมเต็มแรก พี่น้องมือ แท้ไหมบอกย่างเล็กครับ มันก็หลอกไหม จกกุ้งไหม สั้นกีดี น้องมึงเนี่ย เบ็ดลังนี่ถือกับปูครับ <laughs> เบ็ดกอปูสมพ่อเนี่ยมันหล่อนดีล่ะแม่ใส่หล่อนหล่อนตามหลังตามก้นเอาหลด มึงครับตัวบักนี้หนึ่ง เบ็ดกอกามเพิ่นเสร็จแล้ว โอ้ยพอดีเราไปกี้มึงกันนะ <laughs> สมพ่อใส่ไปหวกใส่แตกใส่แตกไว้ปูแท้ๆหล่อนตามก้นเอาหลด จะไปกี้มันกันนะพี่น้องตัวใหญ่ครับ นี่พี่น้องมึงเนี่ย เออบ่หล่อนนี่เห็นไหมครับ ใส่แตก ท้องแตกหัวแตกใส่แตก เป็นปูแล้วครับนี่เพิ่น ตายแล้วปลากับว่ากินครับ หลังนี่แหละครับพี่น้องมายามสามรอบก็ถือทั้งสามรอบครับ นี่อันที่ถือประคอนที่ตัดมาขึ้นนะครับ แล้วเอาเบ็ดมาใส่ไว้แทน ถือทั้งสามรอบเลยครับมาแต่ว่ารอบเสาร์บ่ถือซ้ำ ร่างนี่ก็อันถือปลาไหลมาขึ้นแล้วพี่น้องจะตัดเบ็ด เอามาใส่แทน โอ้บ่หล่อนจัง ยังบ่หล่อนอยู่ หกตัวใหญ่ดีครับโอ้ไปปล่อยไป ให้มันได้เป็นกบ พี่น้องเบ็ดหายครับ เบ็ดถอนหาย เอ๊ะใส่ไปหัน นี่ลังหนึ่งโอ้ลังหนึ่งหายอีหลีครับ โอ้เขาเห็นต้นน้อยๆจะไปหาใส่ละบาดนี้ คือบ่ดินเนี่ย โอ้เบ็ดหายแล้วพี่น้อง แต่เสียดาย มันเต้นขามมาทั้งสระนี่ครับ สระน้อยบักใหญ่หนึ่ง อืม ปักบ่ค่อยแน่นปานใดโอ้เสียดายเสียดาย คือบ่ดินเนี่ย <laughs> โอ้เบ็ดถอนหายหลังนี้ครับ โอ้ว่ามันใส่อยู่หรอพี่น้องถอนหายอีหลีเหรอครับมันไกลกันปวดกำลังพุ่นไหมครับ โอ้ โอ้สิลงกลางป่าเขาเลิกๆพุ่นละ มันยังก็ดิ้นเต้นตามมันนึงทั้งพูนพี่น้อง เดี๋ยวเขายังไปอ้อมไปฟัง ฟังผลไปซองเมืองครับ หาคนเกี่ยวกอเขาอยู่หัน อ่ะพี่น้อง กูเบ็ดเซ็ตหมดแล้วครับ มายืนเมือง ซองเมืองหาเบ็ดน้ำอันตัวมันถอนหามันดิน ยืนเมืองตั้งโดนครับไ่เห็น นี่วีแววครับ คือสิบ่ได้หรอกครับ หลากไปทางใดวุนี่ อาจจะค่อยไปสรุปผลงานกันพี่น้องไปเบิ่งผลงานกัน ใส่เบ็ด แต่เมื่อคืนนี่ครับ โอ้ยมึงพันแซมนั่ง เลือกปลาอยู่พุ่น พันแซมหมันนี่ครับเดี๋ยวปลาหลายเต็มกระสัง ไปไปเบิ่งปลากันพี่น้อง สีสวยเหรอครับ ย่ำมือเสาเดี๋ยวปลาคอตัวหนึ่งครับก็ก็ปูตัวหนึ่ง <laughs> ปูถือเบ็ด อ่ะเดี๋ยวคอยมาเบิ่งผลงานกันทั้งคืนครับ มาสรุปผลงานครับ อันนี้พ่อได้มาตอนเช้าครับนี่ ได้มาเมื่อเช้า นี่ครับ ทั้งคืน สองคนครับ
โชว์กันเด้อตัว
เออหยัดกระสั่งครับ
โชว์เลือดยังไง
นี่ตัวงามครับผม ปลาคอปลาดุก
อืม
ปลาเสี่ยมแม่นี่ไหมพี่น้องเบิ่งปลาเสี่ยม
มันโมเมนต์ปลาเบ็ดหรอก
โอ้ยหมกนี่นะครับ เต็มฝ่ามือเลย หมันคือเก่าครับหมันคือเก่า สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สวยเหรอแดดออกแล้วครับ ทีมงานเท่ากับ กลับบ้านแล้วครับผม พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องหมานคักมันใส่เบ็ด สิบโลครับสิบโล